โน่นโน่นโน่นไป
มันบินเข้าไปข้างลึกเลย
บินไปลึกแล้วไปแล้ว
อ๋อนู่นไงเกาะข้างใน เรียบร้อยหนึ่งตัว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องนายปักษาพาดูนกนะฮะช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่ เดินทางกลับมาบ้านนะครับบ้านเกิดของนายปักษาอยู่ที่ ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้จะไปสำรวจป่าที่นายปักษาเห็นมาตั้งแต่ เด็กนะครับ คือป่าเต็งรังป่าหนองเต็งจักราช ซึ่งก็เข้าได้หลายทางนะครับ วันนี้มากับ วัยรุ่นนักดูนกรุ่นใหม่นะครับเป็นหลานนายปักษาเองนะครับสองคนไหนแนะนำตัวหน่อยดิคนนี้ชื่ออะไรนี่
ชื่อเกมไซครับ
กิมไซคนหลังครับ
คนซื้อครับ
เออนักมากับแม่เขานะครับแม่เขาก็เป็นน้องสาวผมเอง เราจะไปสำรวจดูป่าหนองเต็งนะครับว่า มีนกอะไรอยู่บ้างเป็นป่าที่ตกสำรวจนะครับไม่ไม่เคยมีใครมาสำรวจที่นี่เลย เรื่องประชากรนกนะครับเดี๋ยววันนี้ เรามาเอาใจช่วย พวกเราด้วยนะครับว่า จะเจอนกอะไรบ้างกี่ชนิดนะครับ
คนน่ะจากทุกสารทิศเลยนะ ก็จะเข้ามา เก็บ เพื่อเอาไปทำอาหาร
ฝั่งขวานี่จะเป็นเริ่มเป็นเขตป่าสงวนนะครับ อยู่ในพื้นที่ของป่าหนองเต็งเหมือนกัน มันลักษณะป่าจะเป็นป่าเต็งรังครับ ต้นไม้ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นพวกต้นเต็งต้นพวงต้นรัง แล้วก็จะมีต้นไผ่ชนิดเล็กชนิดหนึ่งที่คนท้องถิ่นที่นี่เรียกว่าต้นโจด หรือว่า บางที่จะเรียกว่าต้นเพชรนะครับ
หน่อเพชร
ต้นชนิดนี้มันจะมีหน่อเวลาหน้าแล้งฝนตกมาเกิดไฟไหม้ป่าแล้วเกิดฝนตกมันจะแทงหน่อมาชาวบ้านแถวนี้รู้ดีว่า เอาไปทำอาหารได้หลายชนิดนะครับก็จะมีคนจาก ทั่วสารทิศ เข้ามาหาหน่อ หน่อโจด ที่นี่นะฮะบางทีก็เหมากันมาเป็นคันรถเลย
ข้ามจังหวัดเลยนะเนี่ย
เนี่ยป่าทางทางขวานี่จะเป็นป่าสงวนทางซ้ายก็จะเป็นไร่ของชาวบ้านนะครับ แต่ก่อนนี่ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนแบบ ถนนดิน มีอะไรอ่ะ แอ่งน้ำ
แอ่งน้
แอ่งน้ำขับต้องใช้รถอีแตน รถบรรทุกถึงจะผ่านไปได้ รถเก๋งอย่างงี้ไม่มีสิทธิ์
ำเมื่อก่อนเรามาปลูกแตงโมกันแถวนี้ลูก
เราจะไปจุดที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นศูนย์ศูนย์ฟื้นฟูป่า หนองเต็งจักราชนะครับอยู่ที่ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำ
ใช่ไหม
ให้ดูบรรยากาศทางทางขวามือนะครับทางซ้ายก็จะเป็นไร่ไร่ ของชาวบ้าน
ส่วนใหญ่จะเป็นไร่มันสำปะหลัง
ตอนนี้เวลาเจ็ดโมง ห้านาทีนะครับเป็นเวลาที่กำลังดีเลยแสงออกมาแล้วท้องฟ้าไม่มีเมฆ ถ้าสายคนนี้น่าจะเริ่มแดดแดดแรงนะฮะเราดูว่าจะอยู่สัก สองชั่วโมงนะครับ ว่าเจออะไรบ้าง
ถนนดีเนาะ
ถนนเส้นนี้ไปถึงสนามบิน นครราชสีมาได้นะครับมันจะมีสนาม นอกจากพวกนกแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกสัตว์ที่อยู่ในป่าเต็งรังอย่างเช่นพวกแย้ เห็นแน่ๆคือตอนเด็กเนี่ยจะมีนกนกคุ่ม นกคุ่มเขาจะไปต่อกันแล้วก็เอามากินเป็นอาหารสมัยสมัยก่อนอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายไงเพราะว่าพรบคุ้มครองสัตว์ป่ามันเริ่มแค่
สมัยก่อน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพราะนั้นแต่ก่อนเขาสามารถที่จะล่าสัตว์พวกนกพวกอะไรเนี่ยได้หมดเลย นกคุ่มเนี่ยจะเป็น อาหารที่ชาวบ้านนะไปต่อใช้เลี้ยงนกเลี้ยงนกต่อสมัยก่อนครับป่าที่เราเห็นเป็นต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ประมาณนั้น ตอนนั้นป่าหนองเต็งจักราชเนี่ยถูกลุก ลุกเข้าไปทำ ทำไร่ของโดยชาวบ้านนะครับเป็นการเป็นการปล่อยให้ป่าถูกลุกเข้าไป จับจองทำไร่มันสำปะหลังอ่ะ ทำให้ป่าเสื่อมโทรม ก็เลยมีโครงการพระราชดำริมาให้ เอาคืนป่าหนองเต็ง อ่าก็โดนโดยการ ให้ชาวบ้าน ถอยออกมาไม่ไม่ไปทำไร่ข้างในแล้วก็ปลูกต้นไม้ทดแทนตอนนั้น ผมอายุได้ประมาณสักสามสิบสี่ปีเขาให้มาปลูกป่าด้วยแถวเนี้ยเขาปลูกต้นยูคาลิปตัสเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น เอ่อ ถ้าเรียกก็คือ alien species นะครับไม่สายพันธุ์พืชเพราะว่าต้นยูคาลิปตัสเนี่ย ไม่สามารถที่ทำให้ พืชท้องถิ่นชนิดอื่นนะครับจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเห็นนกบินตัวนึงแล้วเนี่ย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  เราเจอนกตัวแรกแล้ว <laughs> โครงการนกตัวแรก
ไหน
ถ้าไปเปิดกระจกมันจะฝุ่นเข้ามาเนาะ อากาศตอนนี้สิบห้าองศานะครับที่นี่ ถือว่าอากาศเย็นมากแต่เราอยู่บนรถนะในรถตั้งไว้ยี่สิบสององศาก็เลยรู้สึกว่ายัง ไม่หนาวแต่ถ้าลงรถนี่น่าจะหนาว เนี่ยมันจะมีทางเข้าไปได้เหมือนกันแหละแต่ว่าเราไม่กล้าเสี่ยงที่จะขับรถเข้าไป หลังจากที่ชาวบ้าน ถูกผลักดันออกไป จากป่าเดี๋ยวจะกินหนึ่งตัวเห็นไหมอ๋อรู้แล้วตัวนั้นนกอะไร น่าจะเป็นขุนแผนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจอดนะ ขุนแผนสาริกาสองตัว เกาะไหม อ่าเกาะเดี๋ยวลุงจัดการก่อนเลย นี่โครงการนกตัวแรกเรา เห็นไหมคุณตื้อเห็นไหม เปิดกระจกนี้ มันจะมีรั้ว
เอ่อ
ไปแล้วอ่ะ
โน่นโน่นโน่น บินเข้าไปข้างลึกเลย บินไปลึกแล้วไปแล้ว
อ๋อตรงไงเกาะข้างใน อันนี้คือนก ที่หางยาวๆไม่แน่ใจว่าขุนแผนสาริกาหรือว่าเซงเซลหางบ่วงนะครับ สองตัวน่าจะตรง ต้องดูตัวชัดๆจะไม่เห็นนะมันอยู่ไกล
มันคงไม่ให้เข้า
แล้วข้างหน้ามีนกคุ้มด้วย ใช่ไหมเดินเดินอยู่นะ
ใช่
นั่นไงหางยาวยาว
โอ้นายอีกาอีกา
หางยาว
อ้าว
เราปิดปิดแอร์เปิดกระจกก็ได้นะเปิดข้างนอก เราจะได้รับอากาศด้วย
หนาววะเนี่ยพอเปิดกระจก
ได้กลิ่นธรรมชาติ
แล้วเนาะ เย็นวูบเลย
ได้กลิ่นธรรมชาติ
ไปกินใบไม้แห้ง
ในนี้ ต้องหากล้องไปด้วย
มีรถมา
อากาศเย็นลูก
เรียบร้อยหนึ่งตัว
เรื่องนกอะไร
ลุงได้แล้วนกตัวแรก เอาหมวก ลืมหมวก อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เซงเซลหางบ่วงแล้ว เห็นไหม อืม
หางมันจะยาวๆ
อ่า
สองเส้น
อันนี้เป็นเซลล์หางบ่วงใหญ่ มันจะมีหางบ่วงเล็กอีก อันนึง
นี่ไงนกอะไรเนี่ยนี่นี่นี่
ไหน
นกตัวตัวใหญ่
ไปต่อไปต่อ ไอ้สองตัวนั้นก็น่าจะเป็นแซวหางบ่วงใหญ่แหละที่เราเจอทีแรก อ่าบินนกก็จะบิน
นกส่วนใหญ่มันจะอยู่กันเป็นคู่นะ
ไม่เป็นแล้วแต่นกบางชนิดมันก็หากินโดดเดี่ยวก็มี แต่นกคุ้มนี่จะเห็นยากหน่อยเพราะว่ามันชอบมุดตามพื้นมันหากินตามพื้น สิบห้าองศาครับ อากาศ
โอ้
ถือว่าโอเคเลยนะเย็นข้างนอกเย็น เป็นไงคุณเซอร์ สนใจไปดูนกกระลุงมั้ยล่ะ ฮะ เข้าแก๊งภาคีวิหก
มันจะต้องไปปิดเทอมเนาะ แต่ว่าเพื่อนเพื่อนลุงเขาต้องไปหลายคนนะ
ลุงอะไป ไป กางเต็นท์บางทีก็กางเต็นท์บางทีก็ไปนอนบ้านพักอุทยาน
ก่อนหลงเนาะ
เพราะ หลงนะเข้าไปข้างในอ่ะถ้าใครไม่รู้
จะไม่รู้ว่าทิศไหน
เนี่ยป่ามันจะเริ่มทึบแล้ว มันเป็นป่าที่ยังไม่ได้ประกาศให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ ส่วนชาวบ้านสามารถเข้าไปหาของป่าเป็นพวกหน่อไม้เห็ดอะไรได้ แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งที่ที่ที่ป่าหนองเต็งมีเยอะ คือเห็ด เห็ดเผาะ <laughs> เห็ดเผาะที่ในกรุงเทพขายกันกิโลละเป็นสองร้อยสามร้อยอ่ะ ที่นี่อ่ะหากัน คงหากันที่นี่แหละเนี่ยมันมีทางเข้าไปนะถ้าเราเดินเข้าไปได้สักหน่อยนะ เดี๋ยวไปถึงกันก่อนเราจะลงจากรถเดินเดินเข้าไปสำรวจ ป่าหนองเต็งจักราชนี่นะครับ มีเนื้อที่ควบคุม อำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วก็อำเภอจักราชนะครับ บ้านของนายปักษาอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เมื่อก่อนนี้อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอจักราช แล้วก็มีการแยกออกมาเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ป่าตอนนี้นะครับ ทางเข้าไปก็จะเป็นถนนแดงถนนดินนะครับ บางช่วงก็จะมีทราย ตอนนี้ไม่มีฝนตกรถสามารถขับมาได้นะครับค่อยๆขับมาถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นป่า ป่าเต็งรังนะครับ ที่ที่เราจะไปก็คือจะไปที่โครงการเป็นศูนย์นะครับ โครงการฟื้นฟูป่าหนองเต็งจักราช มันก็จะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำโกรกไม้แดงนะฮะ เราก็จะดู นกบริเวณ ข้างทางนะฮะ วันนี้จะไม่ได้เข้าไปในป่านะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเจอนกที่สามารถเจอได้ข้างๆทาง ครับตอนนี้เราอยู่เส้นทางที่จะไปอ่างเก็บน้ำไอโครงการพัฒนาป่าหนองเต็งจักราชนะครับ ระหว่างทางก็เสียงนกร้องเยอะแยะเลย ก็เลยจอดมาดูนะครับ ถนนนี่โล่งมาก ไม่มีรถเลยนะครับ บรรยากาศตรงนี้เห็นไหม เป็นป่า ที่ไม่มีที่ไม่มียูคาลิปตัสแล้วนะครับ ช่วงนี้ อันนี้คือป่าหนองเต็งจักราชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ เสียงร้องเนี่ย อันนี้ก็คือ ขี้วัวนะครับขี้วัวชาวบ้าน
ขี้วัว
ไม่ใช่วัวที่นี่ไม่มีวัวแดงไม่มีวัวป่า นกบินไปหมดแล้วเมื่อกี้ฝูงหนึ่ง
นี่เสียงนกอะไร
แซงเซลหางวงใหญ่ร้องเป็นกลุ่มเลย นี่นกนกตัวเล็กเห็นไหม อากาศเย็นไหม เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า
ยังยังยัง
ยังเหรอ
ได้ละบันทึกละ
ถึกยัง
ถึงแล้ว
มันเป็นผลไม้ป่านะครับที่อยู่ในป่าเขาเรียกว่า ต้นเล็บแมว
เล็บเหี่ยว
ลูกมันสีเวลามันสุกมันจะลูกดำๆเล็กๆกินได้นะครับมันจะรสออกเปรี้ยวอมหวาน ภาษาท้องถิ่นที่นี่เรียกต้นเล็บเยี่ยว
เล็บเหี่ยวก็ได้
เล็บเยี่ยวเล็บเยี่ยว
นี่
แต่จริงๆเขา
ต้นดิบลูกดิบจะสีเขียว เห็นไหมอันนี้
ไหนลองชิมดิกินได้เนี่ย
อ่ะกินได้
<laughs> ล้างมือยัง
ล้างแล้ว
อืมมันหวานนะ แต่ถ้าตัวลูกดิบมันจะเปรี้ยว
อืม เมื่อก่อนเนี่ย
นกมันก็กินนะ
ให้นกกิน
เราเจออีกา
นะนะดูดิ
มันเจออะไรหรือเปล่าเป็นมูล
ของป่ามีข้อจำกัดในการเกิด
เนี่ยนกเพียบเลย เดี๋ยวเข้าไปดีกว่าไหม ตรงนี้คือ ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการควบคุมไฟป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เราจะเข้าไปนะครับเป็นที่ราชการ ไม่รู้ไม่มีเจ้าหน้าที่ลุงก็เลยถือวิสาสะเข้าไปเลย
อาจจะมีก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยเขาจะมีประตูกั้นเลย
ถือว่าลักลอบไหม
ไม่แต่เขาเปิดไฟไง
นะ
ถ้าเขามาเราก็บอกเขาว่ามาดูนกครับ
มีบ้านพักด้วยนะ
นั่นอะข้างหน้านก
เออ
ฮะ
ถ่ายหมาไม่หนู
ถ่ายทำไมนะ หมาบ้านเราก็มี
ไม่มี มีสองตัวนะ หมาแมว
เมื่อกี้ยังเห็นนกบินอยู่เลยอ่ะ ในนี้ป่า ต้นไม้เยอะมากเลยครับ
อ่า ใช่อันนี้ต้นไม้เยอะมากเห็นไหมเนี่ย ต้นไม้ดั้งเดิมอ่ะดูดิต้นมันจะสูงแล้วตรงเลยลูก เนาะ
อืม
เออสูงแล้วก็ตรงเลยอ่ะ
มีบ้านพนักงาน
บ้านเจ้าหน้าที่ปีใหม่เขากลับบ้านหมดแล้ว
คงจะหนาวมาก
แต่ก่อนลุงเคยมานอนที่นี่นะ
ๆด้วย
มีรถดับเพลิงเลย
อืม
แล้วเราไปได้ปะเนี่ย
ได้เลยเขามีที่นั่งไงเรามานั่งกันก็ได้นี่ หาที่นั่งดูรอนกรอนก
นู่นมีรถมีอะไรด้วยเขาก็ต้องมีคนประจำศูนย์แหละ
เขามีคนเข้าเวรอยู่
อืม
คุณนะ
เหมือนอย่างตอนที่เราไปดู ไก่ฟ้าน่ะเขาก็จะมี คนนั้นเป็นหัวหน้า
เดี๋ยวเราจะจอดลงไป เดินดูนะครับเดินดูเลยทีนี้เดี๋ยวหาที่แอบๆก่อน ตรงนี้ก็ได้มั้งเนาะ
อืม
ก็ไม่มีรถมา
เป็นน่ะหลบไหนดูเอ้ยเอ้ยยิ้มด้วยมันยิ้มได้เนี่ยยิ้มด้วยเอ้ยหนูมาทำไรคะ อ่ะใช่ไหมอ่ะใช่ญาติไหมเนี่ย
ไหนนกอยู่ตรงไหนบอกสิ
อืม
มันเป็นหมา
ถามหน่อย
ไหน
ไทยใช่ไหม
มานี่มา
ให้มันฟังภาษากลางรู้เรื่องเปล่าต้องคุยโคราชก่อน
อืม อืม
นายนก นกอยู่ไหน
มันเป็นตัวผู้ <laughs> นกอยู่ไหนลูกหนูอยู่กับใคร
เอ้านี่ นกอยู่ไหนลูก
เออโอ้ อะไรแล้วลูก ไหนอาจับมือกันจับมือจับมือไหนมาขอมือข้างไหน ไปเป็นไกด์นะไกด์เปล่า อันนี้แหละเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์
โอ้นั่นไงอีกา
พิราบ
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
เออไม่รู้ค่ะดีใจเนี่ยมีคนอยู่หรือเปล่า
ตรงนี้คือศูนย์ฝึกควบคุมไฟป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำโขลงไม้แดงกับ ศูนย์ ฟื้นฟูป่าเต็งรัง หนองเต็งจักราชนะครับ เราผ่านมาเห็นว่ามีต้นไม้ขึ้นเยอะมีต้นไม้หนาแน่นก็เลยเข้ามาสำรวจดูเผื่อจะมีนกให้เราได้เก็บภาพบ้างนะครับ วันนี้ไม่ไม่มีเจ้าหน้าที่ อยู่นะครับแต่น่าจะมีอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่เจอคน เราก็เลย เดินดูรอบๆเล็กน้อยนะครับ ก็ ไม่ไม่เจอนกอะไรนะครับเจอนกพิราบ แล้วก็นก กระแตแต้แวดอยู่ สี่ห้าตัวครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการพัฒนาป่าหนองเต็งจักราชตรงกันข้ามก็คือ อ่างเก็บน้ำโกรกไม้แดงนะครับ บริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำโกรกไม้แดงนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำ ขนาดใหญ่ ก็จะมีชาวบ้านใช้ประโยชน์ในการ เลี้ยงสัตว์นะครับก็ที่เห็นก็จะมีฝูง วัวฝูงควายของชาวบ้านนะครับ
สัตว์คาสัตว์คาเยอะ
แถวนี้มีจับขา
กินนกใกล้ๆกิน
คือตัวอะไร
เดี๋ยวลุกอะไรแบบนั้น
กระจอกหรือเปล่า
ไม่ใช่กระจอก เห็นปะ กับแมลง นกนกอพยพนั่นแหละ อืม
ช่วงหน้าหนาวมันกบเยอะเยอะ
ใช่มันหนีหนาวมากิน ตรงนี้เราเจอต้นโพ ต้นโพมันจะมีลูก
นกจะเยอะนกมันจะมากินไง
สุกเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยนกมากินเยอะเลยเนี่ย
ต้นที่หยดเด็ก
ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำโกกไม้แดง
ใช่ไหม
โกกไม้แดงครับ
ยังเหมือนอะฮะ
นกอะไรที่เกาะอยู่บนสายไฟ
นกกระจอกแม่เลย
อ๋อนกไอ้นี่นกแอ่นบ้าน
แค่ เมื่อกี้เหยี่ยวอยู่ไหนอะลุง
นกแอ่นบ้าน
มูลสัตว์
เยี่ยวไปแล้ว
ปุ๋ยทั้งนั้นนะลูกเนี่ย
มันอยู่กับดินทรายมั้งอะ
เยี่ยวไปแล้วเหรอ
เตะแล้วเตะอีกเลย น่ะนกเยอะอยู่
เดี๋ยว เราจะรอดูนกที่มากินลูกไม้ที่ต้นโพนี้นะครับ เพราะมีลูกโพสุกเยอะเลยแล้วก็
มันมีสีส้มๆสีลูกโป่ง
มีนก นก พวกนกที่กินผลไม้อะ
เมื่อกี้เหี่ยวไปยัง
ไม่รู้ยังไม่เห็น
นกอะไรล่ะนกพิราบเปล่าหรือนกอะไรอยู่ตรงนั้นอะตัวใหญ่ๆเดี๋ยวดูเขาพูด
ไหน
สองตัว
ลากไม่ได้ นี่ไงนะ ตีทองต้องตีทอง
นี่ฝูงวัวนะครับ
หรือมันกินจนอิ่ม
วัวชาวบ้าน มีหมาผู้นำเนี่ยหมาตอน
โหมีลำแสง เสียดายเลนกว้างไปแค่เป็นเหตุ
หมาเลี้ยงวัวลูก หมาพวกนี้มันมีความสุขของมันนะ เข้าใจไหม
ได้ต้อนวัวนะ
อืม
ไอ้ยิ้มเนี่ย
เอาดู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 ลูกวัวตัวนั้นดิวิ่งเชีย แม่มันตัวนี้ ตัวที่ แม่มันไปตัวนู้น มันหยุดดูเราเหมือนกันนะนั่นนะ
วัวเหรอ
อืม
ใช่
ยี่ขี่ด้วย
เห็นไหมขี่ใช่
มันจะบอกอะไรนี่ถิ่นมันอ่ะ
ครับบริเวณนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำโกรกไม้แดงซึ่งอยู่ ใกล้กับ โครงการพัฒนาป่าหนองเต็งนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ก็จะเป็นพื้นที่ อ่างเก็บน้ำที่ไว้ใช้ ของ ผู้คนนะครับ แถวนี้ เราจะแพ้ประโยชน์จนมีเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แต่ว่าที่ผ่านที่ที่มาเนี่ยเห็น นกน้ำนะครับพวกนกที่หากินตามน้ำเนี่ยหลายชนิดเลย เนี่ยที่เราจะเดินไปตรงนั้นน่ะยังมีนกบินอยู่หลายตัวเลยเราอยากก็จะไปดูหน่อยว่า มันมีนกอะไรบ้าง แต่ที่เห็นจะมีนกจับแมลง ก่อนที่ฝูงวัวจะมาอยู่สองตัว ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้ กี่โมงอะ
แปดโมงห้าสิบเอ็ด
อ่าเดี๋ยวประมาณอีกสัก เก้า เก้าโมง สิบโมงเก้าโมงครึ่ง เราก็จะ กลับ ฮะ บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ช่วงหน้าแล้งน้ำก็น้อย ก็จะมีชาวบ้านมาหา คือมาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงฝูงวัวเยอะอยู่ นกก็มีเยอะนะเป็นป่าที่ติดกับเนี่ย ป่าตรงนี้จะติดกับ อ่างเก็บน้ำ ต้องใช้เวลานะครับต้องดูต้องเฝ้า แต่เราจะอยู่ตรงนี้แค่แค่นี้พอ จริงๆเดินเดินต่อไปได้อีกไกลเลยครับ เดินไปนู้นนะแต่ว่าเราจะเดินกลับไกล ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้เดี๋ยวเดินกลับแล้วเราไปสำรวจนกระหว่างทางกลับกันต่อนะครับที่ ป่า ป่าเต็งรังต่อ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการสำรวจป่าหนองเต็งจักราชเป็นป่าสงวน เป็นป่าเต็งรังนะครับที่อยู่ใกล้บ้านที่นายปักษาเห็นมาตั้งแต่เด็ก ป่าหนองเต็ง สามารถเข้าได้หลายเส้นทางนะครับ แต่เส้นทางที่นายปักษาเข้านี้ก็จะอยู่ใกล้กับบ้านนายปักษา ถ้ามีเวลานะครับ หนึ่งวันก็ไม่พอในการสำรวจพื้นที่ป่าที่นี่ ผมใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับในการสำรวจดูนก จากเส้นทางง่ายๆที่รถผ่านแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำโกรกไม้แดง ตรงนี้ยังมีอ่างเก็บน้ำหนองผักแว่นอีกนะครับ แล้วก็มีพื้นที่กว้างที่เป็นป่าเต็งรังต้องเดินเข้าไปข้างในสามารถเข้าไปได้นะครับแต่รถเก๋งไม่สะดวก ก็เจอนกตาม ที่เห็นพอสมควรในเวลาสองชั่วโมงนะครับ เป็นป่าที่น่าสนใจ ก็ไว้มีโอกาส มีเวลา มากกว่านี้ ก็จะ ชวนเพื่อนๆชาวภาคีวิหกนะครับ มาสำรวจกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ เป็นคลิปเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องนายปักษาพาดูนก ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ